คนเกิดวันอาทิตย์ ปีฉลู แขวนพระศิวลี พระปิดตา พระซุ้มกอ เกิดวันจันทร์ วันจันทร์ ปีฉลู แขวนเหรียญที่มีพระหลายองค์ วันอังคาร วันอังคาร เลข 3 อังคาร ปีฉลู แขวนพระปิดทวาร พระมหาอุด วันพุธเลข 4 วันพุธ วันพุธนี่เลข 4 ปีฉลู แขวนพระที่มีตน องค์ หรือยอดขุนพล มีคำว่าตน มีคำว่าองค์นะ เกิดวันพฤหัส ปีฉลู แขวนพระเกี่ยวข้องกับความมั่นคง พระที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง วันศุกร์ ปีฉลู แขวนพระที่มีคำว่าเศรษฐี เศรษฐี วันเสาร์ ปีฉลู แขวนพระที่มียันต์เกราะเพชร ยันต์เกราะเพชร